สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกันอีกเช่นเคยเมื่อวานนี้บอกร้อนใช่ไหมวันนี้หนาวแล้วจ้าเจ้าสิไอก็คือนอนรับลมหนาวโผล่หัวออกมาจากตรงไหนวะเนี่ยชอบไม่ชอบแต่ไม่แน่ใจนะแต่ว่าหน้าตาคือฟินมากเลยดูสิลมกระแทกหน้ามันเป็นอย่างนี้นี่เองเนาะและเจ้าเสี่ยวไป๋ผู้ที่เชิดชายกลางแดดพอขึ้นบ้านมาไปก็ฉี่ก็เลยมาเช็คฉี่ไปเออวันนี้ฉี่ดีมากเลยเนาะสายแมวก็อาจจะไม่ค่อยมีเพราะว่าไก่ทำหมดแล้วนี่ถามจริงในแต่ละเว้นเรานี่คือจ้องแต่จะข้ามไปฝั่งนู้นอย่างเดียวเลยหรือไงสลัดลุ้นกับมันจริงๆเลยก็ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นปัญหาแต่รู้สึกว่ามันอาจจะเป็นปัญหาถ้าเกิดแมวข้ามไปแล้วมาไม่ได้ไงทีนี้แต่ว่าไปก็คือเคยข้ามไปแล้วคิดว่าน่าจะเป็นปัญหาแต่ไปก็คือไม่กระโดดไปก็ยังดีใจอยู่ที่ไปไม่ไปก็เกิดความสงสัยว่าไปนั้นไปนั่งตรงนั้นทำไมอาจจะที่สำคัญไปฝนเล็บด้วยแม่ไม้แค่นี้ไม่ตกให้มันรู้ไปแต่ว่าไม่ตกนะทุกคนเพราะว่าแมวเก่งมากจะบอกว่าโชคดีอย่างหนึ่งที่ตอนเด็กๆนั้นเราฝึกกายกรรมโยคะให้แมวได้เป็นอย่างดีมากแมวที่บ้านเราไม่มีใครน้อยหน้าใครสักคนค่ะไม่ว่าจะเป็นแม่ยันลูกเนาะรู้สึกภูมิใจเนาะแมวบ้านนี้ค่อนข้างมีความใฝ่สูงและแล้วเขาก็ลงสู่ภาคพื้นดินมันจะมีแมวตัวหนึ่งของบ้านเนาะชอบนั่งเก้าอี้ค่ะแต่ว่าเก้าอี้ที่อยู่กับที่ไม่นั่งนะดูมันเดินตามไปแล้วแล้วจะทำอย่างไรต่อกระโดดขึ้นไปปุ๊บอ่ะยายมันก็จะนั่งอ่ะมันก็จะนั่งอ่ะนั่งด้วยกันแบนแอตแตดแน่เลยคือเขาก็ตั้งใจเอามาให้เขานั่งเนาะเขาไม่ได้เอาให้ฟูนั่งดูแมวช่างก็แย่งแม่รอบที่แล้วโดดไปโดนตัวยายแล้วก็เด้งออกอ่ะไปสลบสลายใช่แม่ ที่เรานั่งอยู่ใกล้ๆไม่เคยมีมานอนด้วยเนาะแม่มานั่งแป๊บเดียวคือมันมานอนข้างยายมันเลยอะ security ประจำตัวยายมีภัยมาคอยให้บอกค่ะไปจะวิ่งก่อนเสมอแล้วยายค่อยเดินตามมานะความอดอยากทำให้ไปอยู่ร้อนเนาะอะไรอยู่ข้างบนทางก็คือดมๆแล้วจะกินอย่างเดียวเลยเราเนี่ยนี่อวดจะหน่อยอดีตเกือบเคยเป็นแมวจรนะจ๊ะเพราะว่าหนีหายออกจากบ้านไปสิบห้าวันคือแมวเขาเก่งมากเลยเนาะเขากลับมาได้ยังไงอะและตัดภาพมาที่เช้าวันต่อมาไม่ต้องบอกก็รู้ว่าหนาวขนาดไหนค่ะทรงขายาวเสื้อแขนยาวแมวที่หน้าตาอุปุขนาดนี้ก็คือเจ้าเสี่ยวเออนะเขาก็เป็นอดีตแมวจรที่พบเจอกันในบ้านตัวเองงงมากพบเจอแมวจรที่บ้านตัวเองเลี้ยงเออนี่คือไม่ได้ยากเลยนะไปไปมามาอยู่ด้วยกันเฉยนั่นก็แสดงว่าเรานะเลี้ยงเขาดีเขาถึงไม่ไปไหนจากเราเลยนะตั้งแต่วันนั้นมาถึงจนทุกวันนี้มองเจ้าเสี่ยวเออเลยเห็นความผิดปกติบางอย่างเอ๊ะทำไมเสื้อยายมันซิปมันถึงอยู่ข้างหลังปกติซิปมันต้องอยู่ข้างหน้าไปไปมามาแม่ฉันใส่เสื้อกลับด้านตามมาดูเจ้าแมวส้มสองตัวกันกำลังทำอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ยมองแบบเผินๆคุณจะไม่เห็นอะไรแต่ถ้าเกิดมองในใจคุณจะเห็นขี้เป็นหมอติดเท้าเจ้าเสี่ยวฟูแมวฉันขยันเหลือเกินอย่างว่าแหละก็ดีข้อเสียในการเลี้ยงแมวระบบเปิดเนาะไปก็เหมือนคนที่ตื่นนอนยังไม่สว่างคักเลยอะตรงนู้นเขาเหมือนมีกายกรรมอะไรสักอย่างเนาะส่วนตรงนี้ก็คือพักอยู่อย่าพึ่งนะมันจะมีแมวส้มบางตัวที่ว่องไวเกินไปจับตาแทบไม่ทันเนาะส่วนเจ้าเสี่ยวไปนั้นก็พร้อมแล้วก็พร้อมที่จะผจญภัยแล้วค่ะเริ่มและดากเริ่มซ่ายแล้วไปแล้วนู่นไงเดี๋ยวก่อนนะการวิ่งของเรามันคือสั้นเกินยอกันแบบกระชับเวลาเนาะเหมือนรีบอ่านี่เรานั่งแอบใครเนี่ยเหรอท่านงท่านโอ้โห วิ่งมาสับหัวเขาเลยเว้ยไอ้เจ้าเสี่ยวไปเนี่ยอ่ะได้คำตอบแล้วแหละที่แอบเมื่อกี้นี้เพราะอะไรแล้วก็เป็นแมวที่เจ็บไม่จำนะอยากไปนั่งข้างเข้าพี่สาวคนโตของเราเออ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 ก็มีความสุขกับการนอนกิ้งเนาะทำไมท้องเราสวดอ้าวสวดเอาในแต่ละวันนี้ถ้าไม่บอกว่าทำหมันก็คิดว่าท้องนะเนี่ย วันนี้ขออนุญาตลาไปกับเด็กๆบ้านเรานะคะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye ตกเลยตกข้างถนนเลยโอ้โหเล่นกันแรงจริงเว้ย